สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ เรามา ซ่อมสาย นี่ครับสตาร์ทเครื่องตัดหญ้านะครับ เราจะ เอาไว้เป็นอะไรครับ เอาไว้ไว้ไปหน้างานเพื่อ เพื่อสายที่เราเปลี่ยนใหม่นะครับนี่เราเปลี่ยนใหม่ไปแล้วนะครับชุดสตาร์ทนะครับ แต่เปลี่ยนใหม่ไปแล้วนะครับ นี่ครับ เราก็เอาตัวนี้สำรองครับ เสร็จแล้วเราก็จะ มาผูกสายเข้าใหม่ครับเพราะว่าสายเขาจะเริ่มขาดตรงนี้นะครับ สายตรงนี้นะครับเริ่ม เขาว่ามัน มันเล็กลงครับเราจะขยับขึ้นมาด้านนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อจะ ทำให้เขาใช้งานได้ต่อไปนะครับ ครับผมจะผูกสายใหม่นะครับ ผมชอบลืมนะครับสายเจ้านี้ผม ทำเขาไม่จะค่อยจะเป็นเท่าไหร่ครับ บางครั้งลืมเลยนะครับ เก็บเขียนเป็นตัวอย่างไว้นะครับมันลืมจะลืมครับ เอา อะไรมันตอมหน้าตอมตา แรงตอมหน้าตอมตาครับ ขนาดเป่าพัดลมมันยังตอมเราอีก จะผูกเข้าไปใหม่ครับ ยัดเข้าไปแบบนี้ ไม่ได้ครับไม่ได้เดี๋ยวหาตัวอย่างครับ เดี๋ยวก่อนไปลืมนะครับ เอาละครับผมได้ตัวอย่างรองเท้ามาแล้วครับใส่รองเท้าแบบนี้ครับ อ่าแล้วก็สอด อย่างนี้วางอย่างนี้ครับ ใส่ ด้านยาวนี้ขึ้นข้างบนนะครับท่านผู้ชม แล้วสอดนี้เข้าไปนะครับ นะครับ อันนี้ครับทำเป็นรองเป็นสอดนี้เข้าไป แล้วก็สอดนี้เข้าไปนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชม อ่านี่ก็เหมือนกันครับ นี่ อ่าที่นี่จะตัดตรงนี้โอ้โหเยอะเหมือนกันครับ อ่ะสอดเข้าไป แบบนี้เข้าไป อ่าเสร็จแล้วก็ใส่นี่เข้าไป แล้วก็ ดึงครับดึง อ่า ทำแบบนี้ให้มันเป็นเงื่อนให้มัน เงื่อนแบบนี้ให้มัน ให้มันยาวๆแบบนี้ครับถ้าไม่ยาวมันจะรูดครับ เสร็จแบบนี้แล้วก็ สามารถจะนี่ยังมีแหวนนะครับ มีแหวนเด็กครับ มีแหวนเด็กผมกั้นไว้นะครับ กันรูดครับ แหวนเด็กนะแหวนนะครับ แหวนโลหะนะครับท่านผู้ชม เรากั้นไว้เราก็ดึงออกครับตอนนี้ ตอนนี้ก็ไม่มีรอยที่เขา ใกล้จะขาดแล้วครับ ใช้ได้แล้วครับ อ้าว เดี๋ยวต้องหาอะไรมาเป่าตัวนี้อีก อันนี้คงไม่ขาดแล้วครับ ให้มันยาวๆแบบนี้แล้วเนาะ ไม่มีอะไรตัดแล้วครับเอาคัตเตอร์มี คัตเตอร์ครับ อ้าว อ่าเข้าไปแบบนี้ครับ อ้าว ต้องมีตัวอย่างครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเราผูกเข้าไป ไม่ถูกต้องมันรูดลำบากแน่ครับ นะครับ ถ้า เรา ไม่ได้ทำบ่อยจำไม่ได้ก็เอาใส่รองเท้ามาเป็นตัวอย่างก่อนครับ เสร็จแล้วเราก็ทำเข้าไปก็สำเร็จครับ ถ้าเราผูกบ่อยๆนี่มันจะจำครับแต่ไม่ได้ผูกบ่อย ไม่จำครับ <laughs> ผิดพลาด <laughs> ถือว่า ประสบผลสำเร็จครับ นี่ก็ใส่เข้าไปแล้วครับ นี่ การผูกเชือก สตาร์ทเครื่องตัดหญ้าครับนี่ชุดสตาร์ทครับ นี่ใช้ได้ครับ ถือว่าใช้ได้นาน ได้นานโขเลยครับ สามารถเอาไป ในสวนไป ตัดหญ้าก็เอาชุดนี้ไปด้วยครับ เอาเครื่องตัดหญ้านี้ไปด้วยเอาชุดนี้ ไปด้วยครับ ทุกครั้งครับ เอาใส่ในถุงใส่ในตะกร้าครับไม่ไม่ต้องไม่ต้องล้วงออกครับงั้นเดี๋ยวลืม <laughs> ลืมแล้ว เจ้าตัวนี้ครับมัน มันบอบบางมากครับ อย่างอื่นยังพอแก้ไขได้ครับ ซ่อมได้ น้ำมันไม่ลงคาร์บูเรเตอร์เราแกะมาล้างได้แต่เจ้าตัวนี้นะขาด หน้างานเรา ไม่ได้เลยครับ เพราะเราบางเราไม่สามารถจะเอาเครื่องยนต์ไปสองเครื่องได้ครับ แต่บางครั้งผมก็เอาเครื่องยนต์ไปสองเครื่องเหมือนกันนะครับ แต่บางครั้งก็ เอาไปก็ลำบากครับเพราะว่า เวลาเอาเครื่องยนต์ไปอยู่ในรถกระบะนี่เราทิ้งรถไว้ไกลมากครับ ดีไม่ดีเครื่องตัดหญ้าหายครับ <laughs> เราตัดหญ้าเราเราไปไปไกลครับ นู่นนะครับประมาณห้าร้อยเมตรประมาณนะครับบางครั้งมันไปหุบเขามองไม่เห็นรถนะครับกลับมาเดี๋ยวเครื่องตัดหญ้าหาย <laughs> แย่เลยละครับเพราะเราไปคนเดียวไม่มีใครเฝ้ารถนะครับ บางครั้งมันรถรถยนต์เราไม่สามารถที่จะเอาไป ขึ้นไปบนดอยได้นะบางครั้งมันก็ บางครั้งมันก็ลำบากครับดอยมันชันครับขึ้นไม่ได้ครับต้องจอดไว้ข้างล่างนะครับท่านผู้ชม นะครับบ่นให้ท่านผู้ชมได้ฟัง <laughs> เล่าสู่กันฟังครับไม่ไม่ได้บ่นนะครับ <laughs> เล่าสู่กันฟัง เล่าสถานการณ์ที่เราไปป่าไปสวนว่า อยู่ไกลรถไกลเครื่องไม้เครื่องมือนี่บางครั้งก็ เราก็เป็นห่วงรถนะครับเป็นห่วงเครื่องไม้เครื่องมือเราเหมือนกันนะครับ เพราะทุกอย่างที่เราไปมันของมีค่าครับท่านผู้ชม <laughs> คลิปนี้ก็คงจะลาท่านผู้ชมก่อนนะครับ กดไลค์ครับ กดแชร์ครับกดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจจะได้มีคลิปใหม่ๆครับบ๊ายบายครับ